ช่วงนี้เห็นรับงานถี่ยิบเลยนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มเนื้อหอมมาริโอ้ เมาเร่อครับที่ออกอีเวนต์แทบจะทุกวันนะฮะโดนนักข่าวแซวนะครับว่าเออจะเอาเงินเก็บไปไว้ที่ไหนเนี่ยหรือกำลังจะเตรียมการใหญ่ทำอะไรอยู่หรือเปล่าซึ่งมาริโอ้นะก็ได้บอกเลยครับว่าอ๋อจริงๆก็คือบ้านเนี่ยที่กำลังสร้างอยู่นะมันมีอะไรต้องทำอีกเยอะส่วนโมเมนต์โดนแฟนคลับแอบถ่ายเนี่ยเจ้าตัวกับแฟนสาวงานนี้มาริโอ้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับส่วน plan แต่งงานมีคุยไว้บ้างฮะกับจันจิครับแต่คงยังไม่มี plan แต่งในช่วงนี้แน่นอนครับ
ก็มองนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างก็ทำงานอะไรเงี้ยหาเงินก็เลยยังไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องในอนาคตขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้แบบทำทุกวันนี้ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดก่อน ก็ค่อยๆไปครับไม่รีบ
แฟนๆแชร์ moment เรากับจันจิไปเดินซื้อกาแฟด้วยกัน
อ๋อใช่ฮะ
ไม่ซีเรียสใช่ไหมพี่โอ้เพราะบางคนเขาอาจจะแบบว่ามองว่าเป็นการแบบ
มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ล้ำเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ย
ไม่อะถ้าเดินเล่นผมไม่ได้ติดอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบกินข้าวเงี้ยผมก็จะขอเขาว่าเออขอกินก่อนอะไรเงี้ย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ